กาญจนาแจงดราม่าเบื้องหลังพาพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านย้ำบริจาคสีทอง 2.8 ตัน ไปทาองค์พระไม่ใช่บริจาคทองคำหลายกิโลนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวที่เด็กๆกำเนิดสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับข่าวนี้3 กรกฎาคม 66 นะ นางสาวกาญจนาศิลปอาชาอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาให้สัมภาษณ์ถึงการติดตามสถานการณ์ของพลายศักดิ์สุรินทร์ ที่ได้เดินทางถึงสถาบันโคชบาลที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางแล้ว ว่าเท่าที่ทราบพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนอนได้กินได้ ซึ่งเท่าที่ทราบกันคือพ่อพลายเป็นช้างที่เชื่องมากแล้วก็อ่อนโยนเชื่อฟัง ปรับตัวได้เร็ว ซึ่งทางทีมสัตวแพทย์ก็จะได้เริ่มตรวจสุขภาพอย่างละเอียดเราก็ต้องให้เวลาแล้วก็รอฟังผลด้วย นักข่าวถามว่าขณะนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่าจะส่งพลายศักดิ์สุรินทร์กลับศรีลังกาหรือไม่ นางสาวกาญจนาบอกว่าขอเรียนว่าเงื่อนไขที่เจ้าอาวาสที่ได้กรุณาให้พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยมารักษาตัว โดยท่านได้ใช้คำว่ากระทั่งแข็งแรงเต็มร้อย ซึ่งคำคำนี้เนี่ยก็วินิจฉัยยากและก็เมื่อดูจากสภาพของพ่อพลายแล้วซึ่งทรุดโทรมมากน่าจะต้องรักษาตัวอยู่ที่เมืองไทยอีกยาวอาจจนสิ้นอายุขัยของเขา และเมื่อถามว่าถึงกรณีวิพากษ์วิจารณ์ถึงเบื้องหลังการกลับของพลายศักดิ์สุรินทร์ ประเด็นที่นางสาวกาญจนาได้บริจาคเงินเป็นจำนวนมากและก็บริจาคทองคำจำนวนหลายกิโลกรัมก็ได้จริงเป็นอย่างไร นางสาวกาญจนาบอกว่าเป็นเมตตาของเจ้าอาวาสที่กรุณาปล่อยให้เรานำพลายศักดิ์สุรินทร์มารักษาตัวได้ เพราะถ้าท่านเจ้าอาวาสไม่เมตตาปล่อยน้องเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเป็นกรรมสิทธิ์ของวัดเนื่องจากว่ารัฐบาลไทยยกให้รัฐบาลศรีลังกาแล้ว แล้วก็รัฐบาลศรีลังกามอบให้กับวัดแต่ด้วยเมตตาของเจ้าอาวาสก็เลยทำให้เรานำน้องกลับมารักษาได้ กาญจนาจึงมีจิตศรัทธาที่อยากจะทำบุญแล้วก็ได้ทราบว่าท่านเจ้าอาวาสกำลังสร้างองค์พระใหญ่องค์หนึ่งที่วัดและขาดสีทองที่จะใช้ทาองค์พระ ซึ่งในศรีลังกาเนี่ยไม่มีจะต้องสั่งจากเมืองไทยทั้งหมดจำนวน 2.8 ตันกาญจนาจึงมีจิตศรัทธาที่จะขอถวายสีทองดังกล่าวให้กับเจ้าอาวาสเพราะท่านได้กรุณาเมตตา ให้พลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยออกมารักษาตัวขอย้ำว่าสีทองไม่ใช่ทองคำไม่ใช่เงื่อนไขอย่างที่ นำไปวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นการที่กาญจนามีจิตต้องการทำบุญเพราะว่าพระเมตตาให้เรานำศักดิ์สุรินทร์ ออกมาได้การที่ถูกนำไปดราม่ากันก็อาจจะเป็นการรู้เรา แล้วก็เลยเข้าใจกันผิดก็ขอชี้แจง นางสาวกาญจนาเนี่ยบอกว่าตนมีแผนว่าจะเดินทางไปเยี่ยม ศักดิ์สุรินทร์ที่ลำปางเมื่อพ้นกักตัว30 วัน และก็ทางสถาบันโคชบาลอนุญาตให้ประชาชนเข้าเยี่ยม ระหว่างนี้ตนและก็ FC ของพ่อพลายก็จะติดตามดูจากเพจของกรมอุทยานและก็เพจของสถาบันโคชบาลไปก่อน เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับแต่ว่าถือว่า คุณกาญจนานั้นเป็นเบื้องหลังคนหนึ่งเป็นคีย์แมนคนหนึ่งเนี่ยที่ นำพ่อพลายเนี่ยกลับมาสู่มาตุภูมิได้สำเร็จนะครับชื่นชมฮะเป็นกำลังใจให้ครับ